สวัสดีครับผมสวัสดีคนด้วยนะครับสุ BasSenpai นะครับผมกับช่วงของ High School DxD หรือว่า DxD Series ในช่องของผมนะครับในคลิปนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาดูกับหนึ่งในสามขั้วอำนาจนะครับในเรื่องของ High School DxD เราก็จะรู้ว่าสามขั้วอำนาจเนี่ยก็จะมีเทวดาเทวดาตกสวรรค์แล้วก็ปีศาจซึ่งในวันนี้นะครับสามขั้วอำนาจที่เราจะมาคุยกันก็คือเหล่าเทวดาครับ เหล่าเทวดาเหล่าเทพหรือว่าเหล่าทูตสวรรค์นะครับในเรื่องของ High School DxD เนี่ยจะกล่าวได้ว่าเป็นเผ่าที่บทจางจางแบบจางมากๆเลย คือแทบจะไม่มีประโยชน์ไม่มีผลอะไรออกมาเลยสักอย่างเลย คือนอกจากบทจะน้อยแล้วเนี่ยก็ยังไม่ค่อยมีอะไรโผล่มาเลยนะครับเกี่ยวกับเหล่าเทวดาเหล่าเทพเนี่ย คือแบบ อย่างน้อยก็โผล่มาสักนิดนึงก็ยังดี ก็คือถ้าหากไม่มีอิรินานะครับที่กลายมาเป็นเหล่าเทวดาเนี่ย จากเทวดาที่บทจางอยู่แล้วเนี่ยจะกลายเป็นจางจางแบบจางมากๆเลยนะครับ ก็คือ <laughs> คนที่รู้เรื่อง High School DxD เนี่ยในฉบับของอนิเมะเนี่ยก็จะแทบจะไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเหล่าเทวดาเลย ว่ามีความสามารถอะไรทำอะไรได้บ้าง มีระบบอะไรเขาทำอะไรกันนะครับผมมีชนชั้นอะไร ก็คือจะแทบไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเทวดาเลยนะครับเพราะว่า นั่นแหละครับบทน้อยมากเลยสำหรับเทวดา ก็ถึงแม้นะครับว่าในอนิเมะเนี่ยบทของเทวดาเนี่ยจะน้อยมากๆเลยเนี่ยแต่เดี๋ยวผมจะพามาดูข้อมูลที่ผมได้รวบรวมแล้วก็นำมาทำให้ทุกคนได้ดูกันครับ เรามาเริ่มจากเรื่องราวของเหล่าเทวดากันครับ เหล่าเทวดาหรือว่าทูตสวรรค์ครับมีต้นกำเนิดมาจากสวรรค์เป็นสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังครับที่รับใช้พระเจ้านั่นเอง และพวกทูตสวรรค์นะครับก็มีพลังในการสร้างความเจ็บปวดให้กับปีศาจหรือว่าสิ่งมีชีวิตจากความมืดและรวมไปถึงเหล่าเทวดาตกสวรรค์ด้วยนะครับ ก่อนมหาสงครามจะเริ่มขึ้นนะครับเหล่าเทวดาเนี่ยก็มีประชากรที่ค่อนข้างที่จะจำนวนประชากรของเหล่าทูตสวรรค์นะครับก็อยู่ขั้นที่ปกติครับผมไม่ได้มากเกินไปไม่ได้น้อยเกินไป แต่เมื่อหลังจากเกิดมหาสงครามระหว่างสามฝ่ายนะครับทำให้เหล่าทูตสวรรค์เนี่ย มีประชากรลดลงไปอย่างมากเลยนะครับเพราะว่าเนื่องจากสงครามครั้งนั้นเนี่ยเกิดการสูญเสียจำนวนมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเหล่าผู้นำพวกเทวดาระดับสูงหรือแม้กระทั่งพระเจ้านะครับคือบอกว่าเทวดาเนี่ยสูญเสียเป็นอย่างมากเลยในสงครามครั้งนั้น หลังจากที่สงครามสิ้นสุดแล้วก็เหตุการณ์อะไรเนี่ยสงบลงแล้วทางเทวดานะครับก็เลยมุ่งเน้นไปที่การเพิ่มประชากรให้มากขึ้นนั่นเองก็เหมือนกับเผ่าปีศาจเลยนะครับทางเผ่าปีศาจเนี่ยก็มีการสร้างระบบ Evil Peace ขึ้นมาเพื่อที่จะเติมเต็มเผ่าปีศาจให้มากขึ้น ทางเทวดาเนี่ยก็มีระบบของเทวดาเหมือนเหมือนกันครับก็คือระบบ Brave Sense ก็เป็นระบบที่มีแนวคิดเดียวกันครับในการเพิ่มจำนวนประชากรของเหล่าเทพนั่นเองครับ เรื่องราวของเหล่าทูตสวรรค์นะครับก็มีประมาณนี้นะครับผมไม่ได้มีมากมายอะไรเลยนะครับก็มีเท่าที่เราจะพูดได้เท่านั้นเองต่อไปเรามาดูรูปร่างของเหล่าทูตสวรรค์กันครับทูตสวรรค์เนี่ยดูคล้ายคลึงกับมนุษย์เป็นอย่างมากเลยนะครับยกเว้นแต่ว่าพวกเขาเนี่ยจะมีปีกขนนกสีขาวพร้อมกับมีรัศมีความศักดิ์สิทธิ์อยู่รอบตัวและเหนือศีรษะของพวกเขาครับก็มีวงแหวนสีทองด้วยนะครับแต่ว่ารูปลักษณ์ที่ผมได้กล่าวไปเนี่ยมีข้อยกเว้นด้วยนะครับก็คือเทวทูตมิคาเอลนั่นเอง เพราะว่าเทวทูตมิคาเอลนะครับมีปีกเป็นสีทองนะครับแตกต่างจากเหล่าทูตสวรรค์เหล่าเทวดาปกติที่มีปีกเป็นสีขาวนั่นเอง นอกจากนี้นะครับจำนวนปีกของเหล่าเทวดาเนี่ยจะระบุถึงพลังแล้วก็อำนาจของคนคนนั้นด้วยครับก็จะสามารถสังเกตได้ง่ายเลยก็คือถ้าหากแบบเทวดาคนนี้เนี่ยมีปีกเยอะมากๆแบบสิบปีกอย่างเงี้ยเราก็จะรู้ได้ว่าคนคนนี้เนี่ยมีพลังเยอะมากๆจริงๆอยู่ระดับแบบหัวหน้าเลยอยู่ระดับของผู้นำเลยทีเดียวถ้าหากมีปีกเยอะเนาะหรือไม่ก็คนคนนั้นนะครับถ้าหากมีปีกแค่คู่เดียวหรือว่ามีปีกที่น้อยจำนวนน้อยเนี่ยเราก็จะสามารถสันนิษฐานได้ว่าคนคนนั้นน่ะอาจจะเป็นคนที่เพิ่งกลับมาเกิดใหม่เป็นเทวดาก็ได้หรือว่าอาจจะเป็นเทวดาระดับปกติครับไม่ได้สูงมากอะไร ต่อไปเรามาดูความสามารถของเหล่าเทวดาหรือว่าทูตสวรรค์กันครับ ทูตสวรรค์ทั้งหมดครับมีความสามารถในการใช้งานพลังศักดิ์สิทธิ์ได้ครับที่สามารถสร้างความเสียหายสร้างความเจ็บปวดร้ายแรงเนี่ยต่อปีศาจว่าเทวดาตกสวรรค์ได้ หรือแม้กระทั่งสิ่งมีชีวิตจากความมืดนะครับเมื่อเจอกับแสงศักดิ์สิทธิ์ของเหล่าเทวดาเข้าไปเนี่ยต่างก็สร้างความเจ็บปวดมากมายมหาศาลให้กับพวกเขาได้ครับ โดยส่วนมากแล้วนะครับเหล่าเทวดาหรือว่าทูตสวรรค์เนี่ยเขาก็จะนิยมการใช้พลังศักดิ์สิทธิ์เนี่ยในการสร้างอาวุธแสงสว่างครับเช่นหอกแสงลูกศรแสงดาบแสงลูกบอลแสงหรือแม้กระทั่งวงแหวนแสงนะครับอะไรที่เกี่ยวกับแสงแสงเนี่ยเขาก็จะนิยมค่อนข้างที่จะมากเลยนะครับสำหรับเทวดา และไม่เพียงแค่นั้นนะครับทูตสวรรค์เนี่ยยังมีความสามารถในการบินอีกด้วยนะครับโดยการใช้ปีกขนนกของเขานั่นแหละในการบินและปีกขนนกเหล่านี้นะครับก็ยังสามารถหดกลับเข้าไปด้านหลังได้ครับราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นราวกับว่ามันหายไปอย่างสมบูรณ์เลยหลักการการเก็บปีกแล้วก็การเอาปีกออกมาเนี่ยก็คล้ายกับพวกปีศาจแล้วก็เทวดาตกสวรรค์เลยก็เหมือนเหมือนกันแหละ เช่นเดียวกับเผ่าพันธุ์อื่นๆนะครับทูตสวรรค์ทั้งหมดเนี่ยมีความสามารถพิเศษครับที่ช่วยให้พวกเขาเนี่ยสามารถสื่อสารกับผู้คนต่างๆจากทั่วโลกได้ครับโดยที่ไม่มีอุปสรรคทางด้านภาษาเลยจะกล่าวได้ว่าเป็น Google Translate หรือว่าบุญแปลภาษาติดตัวก็ได้ครับผมเพราะว่าต่อให้คุณเนี่ยจะมาจากประเทศอะไรก็ตามเนี่ยผมก็สามารถคุยกับคุณได้แบบคล่องปร๋อเลยทีเดียว แล้วก็นะครับเมื่อผู้คนเนี่ยกลับกลายมาเป็นเทวดาเนี่ยก็จะมีความสามารถทางกายภาพที่เพิ่มมากขึ้นด้วยครับเช่นความแข็งแกร่งเหนือมนุษย์แล้วก็ความแข็งแกร่งของร่างกายแล้วก็ความเร็วที่เพิ่มมากขึ้นครับก็เป็นสิ่งที่เพิ่มมากขึ้นครับหลังจากที่กลับกลายมาเป็นเทวดานั่นเอง ต่อไปเราดูประเภทของเหล่าเทวดากันครับหนึ่งก็คือ Pure Angel หรือว่าเทวดาบริสุทธิ์เทวดาบริสุทธิ์นะครับก็เป็นเทวดาดั้งเดิมที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยพระเจ้าในพระคัมภีร์ รวมถึงนะครับเป็นเทวดาที่มีประสิทธิภาพแล้วก็ความสามารถสูงสุดเลยนะครับเช่นเดียวกับสี่มหาเทพหรือว่า Seraph นั่นเอง ในหัวข้อของเทวดาบริสุทธิ์นะครับก็จะมีหัวข้อย่อยออกมาอีกสองอย่างครับก็คือ Seraph แล้วก็ Archangel เรามาดู Seraph กันก่อนครับ Seraph เนี่ยเป็นเทวดานะครับผู้พิทักษ์บัลลังก์แห่งสวรรค์พวกเขาเหล่านี้นะครับเป็นผู้รักษาระบบที่พระเจ้านะครับได้ออกแบบไว้สมาชิกในประเภทของ Seraph นะครับที่เด่นๆก็คือจะมีเทวทูตมิคาเอล Gabriel Raphael แล้วก็ Uriel ที่สี่บุคคลนี้นะครับได้รับฉายาว่าเป็นสี่มหาเทพผู้ยิ่งใหญ่หรือว่าสี่มหาเทวดานั่นเองครับ นอกเหนือจากสี่มหาเทพครับผม Seraph เนี่ยก็มีบุคคลอื่นด้วยบางคนเนี่ยก็เปิดเผยชื่อมาแล้วบางคนก็ไม่ได้ระบุชื่อนะครับแต่เราจะสังเกตได้ง่ายๆเลยก็คือเหล่า Seraph ทั้งหมดครับจะมีสิบสองปีกนั่นเองโดยรวมทั้งหมดแล้วนะครับก็ยังมีสิบคนครับที่อยู่ในระดับของ Seraph นั่นเอง ต่อไปเป็นหัวข้อย่อยอีกอย่างหนึ่งนะครับของเทวดาบริสุทธิ์ก็คือ Archangel หรือว่าเทวทูต เทวทูตครับก็เป็นเทวดาอันดับสูงสุดครับที่ใกล้เคียงกับพระเจ้ามากที่สุดเลย และเหล่าเทวทูตครับก็เป็นที่โปรดปรานของพระเจ้าไปอย่างมากเลย โดยเทวทูตที่เรารู้จักกันในเรื่องของ High School DxD เนี่ยมีเพียงคนเดียวครับก็คือเทวทูตมิคาเอลนั่นเอง เป็นอดีตผู้นำของเหล่าเทวดาครับแล้วก็อยู่ในชนชั้นของ Seraph ด้วย สอง Reincarnated Angel เทวดากลับชาติมาเกิด เทวดาเหล่านี้ครับก็เป็นเทวดาที่กลับชาติมาเกิดโดยใช้ระบบ Brave Sense ครับ ก็คนที่กลับชาติมาเกิดเป็นเทวดาเนี่ยก็ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์เผ่าพันธุ์อื่นๆ เป็นอะไรต่างๆนานานะครับที่กลับชาติมาเกิดเป็นเทวดาเนี่ยก็จะจัดอยู่ในประเภทของเทวดากลับชาติมาเกิดไปครับ สาม Miracle Children เด็กมหัศจรรย์ เด็กมหัศจรรย์นี้นะครับผมก็เป็นลูกครึ่งระหว่างเทวดากับเผ่าพันธุ์อื่นๆครับเกิดจากการรวมกันนะครับผมของเชื้อสายเทวดาแล้วก็เผ่าพันธุ์อื่นๆเข้าด้วยกัน จนถือกำเนิดมาเป็นเด็กมหัศจรรย์นี้ครับ ที่เขาเรียกว่าเด็กมหัศจรรย์เนี่ยก็เพราะว่าการเกิดขึ้นของลูกครึ่งแล้วก็ลูกผสมระหว่างเทวดาเนี่ยจะเป็นอะไรที่เกิดขึ้นได้ยากมากๆครับเพราะว่าเหล่าทูตสวรรค์ทั้งหมดนะครับปฏิญาณตนว่าจะบริสุทธิ์กายแล้วก็บริสุทธิ์ใจ มีเพียงบางคนหรือว่าบางบุคคลเท่านั้นนะครับที่สามารถสนิทสนมกับเหล่าเทวดาได้ ในคืนก่อนที่จะมีอะไรกันนะครับกับเหล่าเทวดาเนี่ยก็ต้องทำการชำระร่างกายของคุณเนี่ยให้บริสุทธิ์กายบริสุทธิ์ใจซะก่อน แล้วก็ในระหว่างที่มีเพศสัมพันธ์กันครับเทวดาแล้วก็คู่ครองเนี่ยจะไม่ได้รับอนุญาตให้มีความคิดลามกขึ้นในระหว่างที่กระทำกันอยู่ครับ เนื่องจากมันเป็นคำสอนของเหล่าเทวดาแล้วก็เหล่านักบุญครับ ตรงที่ว่าการมีเพศสัมพันธ์กันเนี่ยต้องเกิดจากความรักที่บริสุทธิ์ครับผม ก็เลยมีขั้นตอนที่ค่อนข้างจะยุ่งยากมากๆเลยนะครับในการผสมผสานออกมาเนี่ยจนเกิดมาเป็นเด็กมหัศจรรย์ที่เราได้เห็นกัน การกำเนิดเด็กของเหล่าเทวดาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะยุ่งยากกว่าเผ่าอื่นๆไปอย่างมากเลยนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับเผ่าอื่นๆนะครับ อย่างเช่นปีศาจอย่างเงี้ย ปีศาจเนี่ยเขาแบบโบ๊ะบะโบ๊ะบะกันเสร็จสรรพเกิดมาเป็นลูก แต่เทวดาเนี่ยโอ้โหมันมีขั้นตอนเยอะมากๆ ก่อนมีเพศสัมพันธ์เนี่ยก็ต้องแบบรักเดียวใจเดียวทำจิตใจให้บริสุทธิ์ทำร่างกายให้บริสุทธิ์ห้ามแปดเปื้อน ในระหว่างที่กำลังโบ๊ะบะกันอยู่เนี่ยก็ห้ามมีอารมณ์ลามกเกิดขึ้น ห้ามมีความรู้สึกนั้นขึ้นมาเนี่ยโอ้โห บ้าหรือเปล่า ก็อย่างว่านะครับผมถ้าหากมีความคิดที่สกปรกเข้ามาเนี่ยเทวดาคนนั้นนะครับก็อาจจะตกสวรรค์ได้เลยนะครับ ก็เลยนั่นแหละ มันก็เลยค่อนข้างที่จะยุ่งยากมากๆเลยนะครับสำหรับการปั๊มปั๊มรูปของเหล่าเทวดาครับ ต่อไปเรามาดูประชากรของเหล่าเทวดากันครับ ประชากรของเหล่าเทวดาเนี่ยก็ประกอบไปด้วยสี่มหาเทพครับ แล้วก็มีเทวดาบริสุทธิ์ต่างๆครับที่พระเจ้าได้สร้างขึ้นมาในพระคัมภีร์ไบเบิล ในระหว่างสงครามครับเทวดาจำนวนมากเนี่ยถูกสังหารไปพร้อมกับพระเจ้า พอพระเจ้าได้ตายไปนะครับผมก็ไม่มีการสร้างเทวดาสายเลือดบริสุทธิ์ขึ้นมาอีกเลยครับ เนื่องจากมีเพียงพระเจ้าเท่านั้นครับที่สามารถสร้างเทวดาสายเลือดบริสุทธิ์ได้ครับด้วยพลังของพระองค์เอง ในการกำเนิดประชากรนะครับแม้ว่าทูตสวรรค์เนี่ยจะสามารถผสมพันธุ์กันเองได้หรือว่าผสมกับสายพันธุ์อื่นๆได้ แต่เนื่องจากมีคำปฏิญาณตนนะครับในความบริสุทธิ์ของตนเอง แล้วก็มีขั้นตอนในการให้กำเนิดประชากรที่ยากมากๆทำให้อัตราการเกิดของเหล่าทูตสวรรค์นะครับก็ค่อนข้างที่จะต่ำมากๆเลย หากเหล่าเทวดาหรือว่าทูตสวรรค์นะครับยอมทำตามความใคร่ความอยากของตนเองเนี่ย พวกเขานะครับก็จะกลายมาเป็นเทวดาตกสวรรค์ไปในที่สุดครับ ต่อไปมาดูลำดับชั้นของเหล่าเทวดากันครับหนึ่งก็คือ Four Great Seraph หรือว่าสี่มหาเทวดาผู้ยิ่งใหญ่หรือว่าสี่มหาเทพครับ เป็นผู้นำของเหล่าเทวดาในปัจจุบันครับ ซึ่งบุคคลที่อยู่ลำดับชั้นของสี่มหาเทพก็คือ เทวทูตมิคาเอล Gabriel Raphael แล้วก็ Uriel ครับ ลำดับต่อไปก็คือสิบ Seraph ครับ นอกเหนือจากสี่มหาเทพหรือว่าสี่มหาเทวดาผู้ยิ่งใหญ่แล้วเนี่ยก็ยังมี Seraph อีกหกคนครับ ก็จะมี Metatron Sandalphon Raguel Sariel Remiel แล้วก็ Raziel ครับ ก็ทั้งหมดที่ผมพูดมานี้ก็ยังมีชีวิตอยู่นะครับ ลำดับต่อไปก็คือ Brave Saint ครับ หรือที่เราจะรู้จักกันก็คือ Royal User ครับ หมายถึงเทวดาที่กลับชาติมาเกิดใหม่โดยระบบ Brave Saint ระบบ Brave Saint นะครับก็เป็นระบบในรูปแบบของไพ่สิบสามใบครับ ก็ยังมีทั้ง Joker Ace Queen Ten Nine Eight Seven อะไรก็ว่าไปนะครับ ก็จะเป็นลำดับไพ่ทั้งสิบสามใบเลย ถ้าให้ยกตัวอย่าง Brave Saint ที่อยู่ในเรื่องของ High School DxD เนี่ยก็จะเป็นน้องชิโดอิรินะละกันครับ ก็คือมิคาเอลเอช ที่เขาบอกว่าเป็นมิคาเอลเอชเนี่ยก็เพราะว่า ในการแบ่งไพ่นะครับเขาก็จะมีชื่อแล้วก็ตามด้วยลำดับของไพ่ครับ อย่างเช่นก็จะมีมิคาเอลโจ๊กเกอร์ Gabriel Queen Raphael Ace Raziel Ten อย่างเงี้ยครับผมก็จะมีชื่อก่อนแล้วก็ตามด้วยลำดับของไพ่ครับ จะมีประมาณนี้ครับผมสำหรับลำดับชนชั้นของเหล่าเทวดาครับ ก็ที่ผมพูดวันนี้ก็มีค่อนข้างที่จะหลายหัวข้อเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ลำดับชั้นประชากร อ่าประเภท ประวัติศาสตร์เรื่องราวความสามารถรูปร่างโอ้โหค่อนข้างที่จะหลายหัวข้อมากเลย ก็เหมือนอย่างเคยครับเดี๋ยวผมจะพามาดูส่วนเสริมหรือว่าเรื่องที่ไม่ค่อยสำคัญกันครับ หนึ่งในระหว่างการประชุมสันติภาพของสามฝ่ายครับเทวทูตมิคาเอลเนี่ยอธิบายว่าเหตุผลที่อาเชียและก็เซโนเวียเนี่ยคว่ำบาตรจากคริสตจักรครับมีความเป็นไปได้ว่าทั้งสองเนี่ยจะมีผลกระทบต่อความเชื่อของมนุษย์ต่อพระเจ้าครับซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการอยู่รอดของเหล่าเทวดา ในการส่งผลกระทบนี้นะครับก็มีหลายแง่มุมครับเพราะว่าอาเชียกับเซโนเวียเนี่ยกลับกลายมาเป็นปีศาจ อาจจะมีทั้งคนที่มองมาอาจจะมีทั้งคนที่มองไปว่ามันอาจจะมีผลดีผลเสียที่แตกต่างกันไปครับก็ก็แล้วแต่ว่ามันจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นครับแล้วก็มีผลกระทบอะไร สองก็คือแสงที่เกิดจากรัศมีของเหล่าเทวดาครับสว่างพอที่ทำให้ห้องแคบๆเนี่ยเช่นตู้เสื้อผ้าเนี่ยสว่างขึ้นได้ครับที่ชิโดอิรินะเซโนเวียอาเชียแล้วก็อิเซครับหมกตัวอยู่ในตู้เสื้อผ้านั่นเองและอิรินะเนี่ยก็ใช้รัศมีความศักดิ์สิทธิ์ของเหล่าเทวดาครับทำให้ตู้เสื้อผ้านั้นน่ะมันสว่างมากๆเลยครับ ก็จะประมาณนี้ครับผมสำหรับข้อมูลของเหล่าเทวดาเนาะก็ค่อนข้างที่จะจุใจเลยทีเดียวก็หากข้อมูลของผมผิดพลาดประการใดหรือว่าผมพูดผิดเนี่ยผมก็คงต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วเจอกันใหม่กับคลิปหน้าว่าจะเป็นคลิปอะไรสวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคนสวัสดีครับ